กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับปั๊กหุ่นหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้หยุดไว้ก่อนในเรื่องการขายรถครับ วันนี้ขออนุญาตมาโชว์หน่อยแล้วกันนะครับนี่วันนี้มีของเล่นใหม่มาให้ด้วยนะครับ กับลูกค้าพี่บางอรรัตน์อยู่สระบุรีนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไว้เลยว่าเดือนหนึ่งนะครับเรามีการซื้อขายออนไลน์กันทั่วประเทศนะครับสามจังหวัดชายแดนเราไปส่งนะ แต่ว่าอันนี้อยู่แค่สระบุรีใกล้ๆนะคุณพี่นะ อันนี้ก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทครับ จริงๆก็ตามโปร เก้าเก้าเก้า แล้วนะพี่นะ ก็เรียกว่าฟรีค่าประกันจัดโอนนี่ก็ไม่ได้เก็บให้ค่าขนส่งค่าสไลด์ก็ทอนจากโปรไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ ง่ายๆครับ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Vios มาดูหน่อยแล้วกัน มาดูเดินตามมาได้เลยพี่ นี่เลยที่คนขับเนี่ยเขาเช็ครถก่อนเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนเรียกว่าก่อนจะเอาขึ้นรถมีการเช็คทุกซอกทุกมุม ส่วนตัวผมนั้นเช็คมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยเลย Vios เป็นอ่าเป็นเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เป็นตัว G นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป มีกล้องรอบคัน เออไม่กล้องรอบคัน มีกล้องด้านท้าย แล้วก็มีในเรื่องของ Air Auto ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นปี สิบเจ็ด คันนี้ออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทครับ นี่บริการไปส่งนี้ ขอรบกวนหน่อยนะพี่นะ รบกวนหน่อยนิดนึง นี่เบาะข้างในทำสปาให้เรียบร้อย clean clean สวยๆ ฝากระโปรงอะไรทำให้หมดแล้ว รถไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนิอะไรเลยนะพี่นะ หนึ่งพัน บาท มาได้เลย เดี๋ยวส่งรถให้ทั่วประเทศได้เลยครับ คันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เพราะเป็นตัว G เป็นตัวท็อปนะ ตัว E ผมก็มีนะ ตัว E เนี่ยถ้ามารับรถเองจะอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย ถ้าเกิดให้ไปส่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย นะครับ อันนี้มีเหมือนกันนะพี่นะ ตัว E ตอนนี้มี ตัว G ก็ say goodbye ครับคันสุดท้ายแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ตัว G เป็นตัวท็อปอย่างนี้ยังโทรกันมาหากันได้ตลอดนะคุณพี่นะ นี่เลยไปพร้อมตู้ปิดรอบคันไปหมดเลย พี่ก็บอกเลยว่าในเรื่องของความปลอดภัยก็มีเยอะมากนะครับ และรถสไลด์เนี่ยก็ไปส่งถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมให้เลยนะครับ บอกเลยครับติดตรงไหนอยากได้อะไรแบบไหนขอให้บอกเคสนี้เนี่ยผมทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ส่งเอกสารมาให้ดูก่อน เสร็จปุ๊บผมถึงจะส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็น ไปเซ็นเสร็จปุ๊บลูกค้าดูค่างวดแล้วโอเคโดนใจค่อยโอนเงินจองมาครับ และทางผมเนี่ยก็ทำการตรวจรถเก็บรถเก็บงาน แล้วก็เนี่ยครับมีทางรถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเขาเลยนะคุณผู้ชมนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมจัดการดูแลครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ก็ลองมาดูรถกันได้ที่ Perfect Car บางนาลาซานแปดเจ็ด นะครับผม โอเคครับ ขออนุญาตขอตัวไปปฏิบัติหน้าที่กันก่อนนะครับผม สวัสดีครับ